นี่เรื่องผีเนี่ยนะ ที่บ้านผมเขาสอนผีไม่มีในโลก
<laughs> ผีไม่มีในโลก
ไม่มีหรอก
เดี๋ยวกูจะจับผีมาให้มึงดู
แล้วถ้ามึงละกัน
เออ ไฟยาไวโก้
ฮะ
ไฟยาไวโก้
อะไรนะ
ฝากย่ามไว้ก่อน
โอ้ตายแค่ฝากนี่ฝากย่างไว้กับไฟยาเวโกไฟยาเวโกอะไรของมึงเนี่ย
มันเป็นภาษาของอาจารย์
อ๋อเรื่องของอาจารย์
เอ็งรออยู่ตรงนี้แล้วกัน จับผีมาดู จะได้รู้ทีว่าผีมีจริงหรือเปล่า <laughs> อยู่นี่นี่เองตามหาตั้งนาน เจอแล้วละมั้งอนันตปัจชเยอปติเทเทนาอปติยาอปติเทเทคืออปติโทอปติกืดกืดกืดสู้เหรอสู้เหรอ สู้เหรอ สู้เหรอ เยอะนักเหรอ ฤทธิ์มันเยอะเหลือเกินเว้ย
ไอ้ยอก ผีก็ไม่เว้น แม่งเสียผีเลยกู แม่ง เฮ้ย
โอ้ยแม่งตกใจจนหน้าซีดหมดเลยโอ้ย กูไม่กลัวมึงหรอกไอ้ผี
ก็ไม่ใช่ผี
ฮะ
ก็ไม่ใช่ผี
อะไรนะ
กูไม่ใช่ผี
มึงไม่ใช่ผีแล้วมึงเป็นใคร ฮะ
กูเป็นอาจารย์
ฮะ
กูเป็นอาจารย์
ว่าอะไรนะ
กูเป็นอาจารย์
อาจารย์อะไร ฮะ
กูเป็นอาจารย์กูไม่ใช่ผี
มันจะเล่นกับกูเหรอฮะ
กูบอกว่ากูเป็นอาจารย์
อาจารย์อะไรมึงไม่ใช่อาจารย์มึงก็หกกูเจ็ดสัตว์นี่ผีเจ็ดสัตว์
อนันตปัจชเยอปติเทเทนา ปัตติยาอปติเทเทคืออปติโทอปติ
โธ่ อาจารย์
โอ้ยมึงไม่กระทืบให้กูตายซะก่อนนะ
ก็ได้
โอ้ยกูว่าแดกมึง